ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา test เสียงนะครับ ตัว ลำโพงตัวใหม่ของผมนะครับ Klipsch นะครับ Promedia นะครับ สองจุดหนึ่ง Bluetooth นะครับ สั่งมาจากตัวเว็บไซต์นะครับ mercular นะครับ .com นะครับ ส่งไวมากนะครับ ต้องขอชมหน่อยนะครับ ในที่นี้นะครับ ตอนแรกผมเล็งๆไว้นะครับ ในงบประมาณ หมื่นถึง หมื่นสองพัน นะครับ ว่าจะเอาลำโพงคอมไหนดี ตอนแรกจะเล่น Audio Engine นะครับ แต่รุ่นที่ผมอยากได้มันไม่มีซับวูฟเฟอร์นะครับ มันก็ต้องไปซื้อ sub ต่างหากมาอีก งบมันก็จะบานปลายนะครับ เลยก็ลอง ผมก็ดูรีวิวนะครับใน YouTube นะครับ ดูไปหลายๆช่องนะครับ สรุปนะครับจะทั้งของไทยของฝรั่งนะครับ ที่ทำรีวิวไว้ ตัวลำโพงคอมพิวเตอร์นะครับ ในงบประมาณประมาณหมื่นถึงหมื่นสองพันนะครับ แต่ตัวนี้จริงๆ ถ้าเป็นที่อเมริกานะครับ มันก็ไม่ถึงราคาไม่ถึงขนาดนี้ครับ ประมาณสักหกเจ็ดพัน แต่อย่างว่ามาถึงเมืองไทยแล้ว มันก็บวกภาษีบวกอะไรไปอีกนะครับ มันก็อยู่ที่ ประมาณสักหมื่นถึงหมื่นสองพันนะครับ แต่ที่ผมซื้อมานี่ผมซื้อมาได้ใน ราคาประมาณ เก้าพันสี่ร้อย กว่าบาทนะครับ ออพอดีเว็บเว็บ mercular นะครับเขาเซลล์นะครับ flash sale ผมก็รีบกดเลยนะครับ ในที่นี้นะครับ ผมจะมา test เสียงมันนะครับ test เสียงตัวลำโพง แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ผมใช้ตัวมือถือนะครับ อัดอัดอัดคลิปนะครับ เสียงมันก็อาจจะไม่ไม่เหมือนกับไอ้ที่ผมนั่งฟังอยู่หน้าจอนะครับ ให้ดีคุณก็ลองใช้ลำโพงคอมพิวเตอร์นะครับ เปิดฟังดูนะครับ ดูว่าแต่ยอมรับอย่างเลยนะครับว่ามัน เสียงเบสมันหนักจริงๆนะครับ ซื้อมานี่ก็ถูกใจเลย มันจะมีลำโพงนะครับ เป็นระบบ สองจุดหนึ่ง นะครับ มีลำโพงสอง สองตัวนะครับ แล้วก็ sub มาตัวหนึ่งนะครับ sub ตัวนึงโหเบสนี่หนักมากนะครับ เปิดทีนี่พื้นสะเทือนนะครับ จะเล่นเกมดูหนังฟังเพลง อะไรก็ได้หมดนะครับ เสียงดีโอเคเลยนะครับ ครับในที่นี้นะครับจะเป็นส่วนของ ข้างในกล่องนะครับ ข้างในกล่องก็จะเป็น สายไฟต่างๆนะครับ สายไฟที่เสียบต่อกับตัวซับนะครับ หรือว่าตัวลำโพงนะครับ ก็จะแพ็คมาข้างในก็จะมีโฟมนะครับ รองกันกระแทกมานะครับ ด้านล่างสุดจะเป็นตัวซับวูฟเฟอร์นะครับ ของตัว Klipsch นะครับ ก็ต้องบอกอีกครั้งนะครับ โอ้เบสหนักมากแล้วก็ตัว ลำโพงนะครับ เสียงเสียงดีใช้ได้เลยนะครับ ไม่เสียดายเงินเลยที่ซื้อตัว Klipsch นะครับ Promedia สองจุดหนึ่ง Bluetooth มานะครับ นี่ก็ผมก็แบบไปแบบไวๆนะครับ ไม่ได้มารีวิวอะไรนะครับ แค่จะมา test ตัวลำโพงนะครับ แล้วก็เกริ่นให้ฟังนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลอง test ตัวลำโพงให้ดูนะครับ ต่อไปนะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะลอง test เสียงตัวลำโพง Klipsch Promedia นะครับ ในที่นี้นะครับ sound card ผมเป็น Sound Blaster นะครับ เอ อี เก้า นะครับ ผม แต่งแค่ Equal หน่อยเดียวนะครับ แต่ว่าเสียงอาจจะไม่ตึบเหมือนกับที่ผมได้ยินนะครับ เพราะผมใช้ตัวมือถือถ่ายเป็นคลิปนะครับ แล้วก็ลำโพงมือถือมันก็ไม่ใช่ว่าดีเท่าไหร่นะครับ คุณลองตั้งใจฟังดูนะครับ โอ้โห เบสนี่สะเทือนนะครับ เพลงที่ผมจะทดสอบนะครับ เป็นพวก อิเล็กทรอนิกส์นะครับ แล้วก็ล็อกนิดหน่อยนะครับดูกันเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวขอ test เสียงแค่นี้กันนะครับ เนี่ยครับก็จะเป็นลำโพงนะครับ Klipsch นะครับ Promedia นะครับ สองจุดหนึ่ง นะครับบลูทูธนะครับ ลำโพงเสียงดีนะครับ ใน ราคา เอ่อจะว่าก็ไม่ถูกแต่ก็ไม่แพงนะครับ ใครที่กำลังมองหาลำโพงนะครับ ไว้ดูหนังฟังเพลงเล่นเกมนะครับ ครบจบ ในตัวเดียวนะครับ เบสหนักๆแน่นๆนะครับ ต้องตัว Klipsch เลยนะครับ ตัว Klipsch ตัวนี้นะครับเป็น รู้สึกว่าจะเป็นลำโพงของทางอเมริกาเขานะครับ แล้วก็เขานำเข้ามาขายในไทยนะครับ เสียง การันตีครั้งเลยว่าดีมากนะครับ ในงบประมาณหมื่นถึงหมื่นสองนะครับ ไม่ต้องตัวไหนเลย Klipsch นี้ครบจบในตัวเดียวนะครับ เป็นลำโพงนะครับ สองจุดหนึ่ง นะครับ ที่ครบจบนะครับ จะดูหนังฟังเพลงเล่นเกมนะครับ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องบางทีราคาเท่านี้อาจจะต้องไปซื้อซับเพิ่ม แต่ถ้า Klipsch Promedia นะครับ สองจุดหนึ่ง นะครับ ไม่ต้องเลยนะครับ เขา มาพร้อมเลยนะครับ เพราะเป็นระบบ สองจุดหนึ่ง นะครับ มีลำโพงสอง คู่หนึ่งนะครับ มีซ้ายขวาคู่หนึ่งแล้วก็ซับวูฟเฟอร์ตัวหนึ่งนะครับ เบสหนักขนาดพื้นสะเทือนนะครับ ยังไงใคร สนใจนะครับ มองหาลำโพงคอมพิวเตอร์นะครับ ดีๆนะครับ การันตีโดยรีวิวนะครับ ไปดูได้เลยใน YouTube นะครับ จะฝรั่งจะไทยนะครับ สำนักไหนนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ Klipsch Promedia นะครับ เดี๋ยววันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ